เรามีกันแค่เพียงสองคน อยู่มาจนเราเข้าใจกันดี บางครั้งรักก็ต้องมีเรื่องที่กวนใจ
เราก็มีแค่เพียงสองคน อยู่ทนจนคนสงสัย ว่าเราทำไมทนไหว รักกันได้ไงทั้งที่
ชอบโกรธกัน เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป
ความจริงในใจยังโกรธ
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย ใจจริงนะกลัวเป็นโส
รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน
บางทีเธอเองก็ทำเหลือเกิน ก็มันบังเอิญว่าฉันทนได้ บางครั้งฉันก็มากไป ก็เป็นเบาหวาน
ใจจะยอมอภัยให้เธอ แต่จะยอมให้เธอเท่านั้น ก็มีเพียงเธอและฉัน ที่ยังผูกพันและรักกันอย่างเดิม เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธ เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย
ใจจริงนะกลัวเป็นโส
รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน เพราะเข้าใจกันรักและผูกพัน มีด้วยกันสองคน หนักเบาแค่ไหนพร้อมใจจะทน ให้กัน เรารักกันมานานก็ยังเหมือนเดิม เต้นท่าคุณปั่นค่ะ เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธ
เล็กๆน้อยๆ
เราก็ยอมอภัย
ใจจริงนะกลัวเป็นโส
รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน
รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน
น่ารักเหลือเกิน ขอบพระคุณค่ะแหม
ขอบพระคุณนะครับ
ที่ให้ความสำราญและท่าเต้นใหม่ๆกับเรา
ครับไม่ว่าจะเป็นพี่
ค่ะ
เรา
ปั่นหรือว่าแม่แดงนะครับขอบพระคุณมากที่มาถ่ายทอดช่วงเวลา
โอ้พี่ปั่นนะ
ขอบคุณ
ที่รักกันแล้วแล้วก็มีแฟนแล้ว
อืม
นะครับ
นี่คือการลงหลักปักฐานอยู่ด้วยกันแล้ว
หรือ สดใสเลยอ่ะ
ครับ
พี่เหรอคะ
ค่ะสดใสขึ้นมาเถอะ
เพราะเพลงนี้หรือว่าเพราะพี่ปั่นคะพี่
ค่ะพี่ปั่นค่ะเพราะว่าคือจ้องจะสอยมานานแล้วค่ะ
พี่ปั่นคะเพลงนี้ค่ะเป็นเพลงที่ทำให้เรารู้สึกชอบผู้ชายคนที่ร้องเนี่ยจังเลยเพราะว่าเขายอมอ่ะเขาให้อภัยผู้หญิงอะเนาะ
ใช่ครับ
คือตัวผู้หญิงเนี่ยก็เหมือนกันแต่ในแง่ผู้ชายตัวพี่เองอะคะในแง่ของความรักครอบครัวของพี่เวลาขัดแย้งกันทะเลาะกันอย่างเงี้ยพี่ทำยังไงคะ
ครับผม ครองคู่ จริงๆแล้วเนี่ยพี่เป็นคนที่แบบ เรียนมากรู้มากเราต้องใช้หลักรัฐศาสตร์แบบนักการเมือง
รัฐศาสตร์ อ๋อคือหาเสียงอย่างหนึ่งพอได้ตำแหน่งแล้วเป็นอีกอย่างหนึ่งอะเหรอคะ
ไม่ใช่ พี่ใช้หลักวิธีการปรองดอง
อ๋อ
หรือสมานฉันท์
ชีวิตคู่ใช่อย่างนี้นี่เองปรองดองหมายถึงถ้าทะเลาะกัน
ใช่
ถ้าแฟนพี่ผิดอะ
ถ้าพูดไม่รู้เรื่องเราอาจจะแบบใช้บุคคลที่สามเพื่อนฝูงช่วยเป่าหูหน่อยเลย
จริงเหรอฮะ
จริงๆช่วยเป่าหูช่วยบอกหน่อยคนหน่อยบอกว่า
แล้วถ้าเขาผิดล่ะพี่ยอมไหม
เขาผิดนะครับไอ้จริงๆแล้วใครผิดใครถูกเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเรามองคนละด้าน เราอาจจะมองสิ่งเหล่านี้ถูกแต่เขาอาจจะมองสิ่งเหล่านั้นผิด บางทีเราก็ต้องมองข้ามกันไปบ้าง
อืม
โอ
เป็นเรื่องขอ้งมุมมองใช่ไหมครับ
ใช
สุดยอด
พี่ป่าน
่
เลยอ่ะผู้ชายคนนี้
สร้างภาพ
ก็คือว่าให้สร้างภาพ
ทำไมเป็นคนดีอย่างนี้ ทำไมดีอย่างนี้ทำไมฉันทนาไม่เจอผู้ชายอย่างนี้มั่งเลย
พี่เจอแล้ว
แล้วพี่แดงล่ะคะที่พี่แดงมีแฟนมาเยอะๆเนี่ย
นี่นี่
จ้ะ
เวลาพี่แดงมีปัญหาทะเลาะกันน่ะพี่แดงทำไงคะ
ทำไงเหรอ
แบบพี่ปั่นไหมพี่
เลิกเลยค่ะ
กำลังจะขอเคล็ดลับ
ไม่ค่ะ
เลิกเลย
ได้
ค่ะเลิก
ขอบคุณค่ะพี่
คาถาไปแทนคำว่าเลิกเลยค่ะ
ค่ะเลิกค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับเคล็ดลับนะครับการครองคู่นะครับของพี่ปั่นแล้วก็แม่แดงนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ปั่นแล้วก็แม่แดงด้วย
ค่อยๆรับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสัก
เอานะ
ขอบคุณนะ
ครู่เจอกัน
ตกลงกันข้างในนะ
ครับ
แหม
ก็เป็นช่วงเวลานะครับยุคสมัยของเธอคน
แบบนี้ไง